เออ นี่ เลดี้กับเลิฟได้ดูงานของเราไหมใน YouTube
ดู ดูแล้วค่ะ
ใน Facebook ดูไหม
ดูค่ะ
แหมตอนนี้เรามีเขาเรียกอะไรแฟนคลับนะ
มีคนกดไลค์ด้วยลุงฟู
<laughs> มีคนกดไลค์ด้วยเหรอขอบคุณพระเจ้าแล้ววันนี้เราเราจะมีพระคัมภีร์ข้อไหนที่แบ่งปัน
อืม
มีไหมลูก
สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อที่ยี่สิบสี่ค่ะ
อ๋อ
วันนี้เราจะมาอ่านสองภาษากันนะลุงฟู
สองภาษาเลยภาษาอะไรลูก
ใช่คือหนูจะอ่านภาษาอังกฤษแล้วเลดี้อ่านภาษาไทย
อืม ว้าวแหมวันนี้เรามาจะมาฟังภาษาอังกฤษนะครับอ่ะ
งั้นหนูอ่านก่อนนะ
อ่ะได้เลยลูกอ่ะ
Let us rejoice and be glad. Psalm chapter one hundred eighteen verse twenty-four.
ว้าว
นี่เป็นวันซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในวันนั้นสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อที่ยี่สิบสี่
อืม อืม อืมเป็นไง
มันหมายความว่ายังไงลุงฟู
<laughs> พระเจ้าบอกว่านี่เป็นวันซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในวันนั้น ทุกๆวันเนี่ยเป็นวันที่พระเจ้าสร้างกับเราเอเมนไหมคะ ถ้าไม่มีพระเจ้าก็ไม่มีวันนี้และไม่มีวันพรุ่งนี้ถูกไหมและพระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่าให้เราชื่นชมในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาเป็นไงตื่นขึ้นเช้าใหม่เราชื่นชมดีไหมคะเรายังมีอะไรฮะยังมีชีวิตอยู่
ใช่
ยังมีอาหารอร่อยใช่ไหมคะยังมีเสื้อผ้าใส่ทุกวันนี้และพระเจ้าก็คอยดูแลชีวิตของเราทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องชื่นชมยินดีและมีความเปรมปรีในการทรงเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้านะคะดูสิครับว่าพระเจ้าเลี้ยงดูอย่างดีไหมฮะ <laughs> นะครับเด็กเหล่านี้กำลังจะเติบโตขึ้นนะครับในการดูแลที่มาจากพระเจ้าผ่านพระวจนะของพระเจ้าแหมเราฟังภาษาอังกฤษอีกสักรอบดีไหมอ่าลองดูสิลูก
Let us rejoice and be glad. Psalm chapter one hundred eighteen verse twenty-four.
อืมแหม เดี๋ยวนี้ลูกหลานเราไม่ธรรมดานะครับอ่านพระคัมภีร์เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับต่อไปอาจจะเป็นภาษาฮิบรู
อืม
<laughs> ภาษาฝรั่งเศสนะครับภาษาโอ้หลายภาษานะครับจริงๆแล้วนะครับเด็กยุคใหม่มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องภาษาเยอะทีเดียวนะครับคิดว่าต่อไปนะครับน้องเลิฟน้องเลดี้โตขึ้นก็จะกลายเป็นพิธีกรนะครับที่สามารถจัดรายการเกี่ยวกับเด็กนะครับหลายภาษานะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับพี่น้องครับเอาละครับกลับมาพบกับเราสามคนนะครับลุงฟูกับน้องเลิฟและเลดี้ได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพี่ชัยพรครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนารดาจังคะสมบัติหรือเลิฟนะคะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลงให้ท่านผู้ชมได้ฟัง เพลงหนูจะไม่บอกชื่อนะคะ ให้ฟังเอาเองค่ะ I love you Lord and I lift my voice. I worship you, oh my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Let me be a sweet, sweet In your ears. I love you, Lord, and I lift my voice. I worship you, oh my soul. Rejoice, take joy, my King, in what you hear. Let me be a sweet, sweet sound in your ears. คุณผู้ชมคะ พอจะรู้ยังคะว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร วันนี้ขอจบเพลงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ